นายคฑาวุธ เทพยศ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพศรีสำโรง พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการ คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนนักศึกษา ดำเนินโครงการบูรณาการการพัฒนาทักษะทางวิชาชีพ กับการเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอาชีวศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อให้คณะครูอาจารย์นำนักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยการอาชีพศรีสำโรง ออกพื้นที่ให้บริการซ่อมเครื่องยนต์ เครื่องจักรกลทางการเกษตร เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาใช้วิชาความรู้ที่ศึกษาและฝึกฝนมา ออกบริการวิชาชีพสู่ชุมชนตำบลบ้านไร่และใกล้เคียง ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไร่ อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย ระหว่างวันที่ 7 ถึง 8 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยมีนายวิทยา สันติกุล นายอำเภอศรีสำโรง เป็นประธานในพิธี พร้อมทั้งนายถวิล ครุฑจับนาค นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไร่ ว่าที่ร้อยโท ดร.นิคม เหลี่ยมจุ้ย ประธานกรรมการอาชีวศึกษาจังหวัดสุโขทัย ร่วมเป็นเกียรติและให้กำลังใจ ติดตามผลงานนักเรียนนักศึกษา โดยได้รับความสนใจจากแขกผู้มีเกียรติจากหน่วยงานต่างๆ ร่วมกิจกรรม และประชาชนตำบลบ้านไร่ให้เกียรติเข้าร่วมพิธีเปิด และนำเครื่องยนต์ เครื่องจักรกลทางการเกษตร เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนมาร่วมโครงการในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก ณัฐวดี พ่วงหงษ์ รายงาน